สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟทุกท่านนะครับ เรามาพบกันที่สถานีรถไฟสามเสนนะ กับขบวนรถด่วนพิเศษที่ 13 นะครับ กรุงเทพเชียงใหม่ เหมือนกับว่าได้ยินเสียงหวีดนะ น่าจะเป็นฮิตาชิหรือเปล่านะ อันนี้จากการคาดเดานะ จะเข้าในชานชาลาที่ 1 ของสถานีสามเสนนะ มาดูขบวนรถด่วนพิเศษที่ 13 นะครับ ในช่วง Covid-19 นะครับผม ซึ่งจะพ่วงบชส.มาด้วยนะ แล้วก็เป็นอะไรที่ rare item นะ ฮิตาชินะครับ 4514 นะครับ นี่นะ รถจักรก็อยู่ตรงนี้นะ ปกติขบวนรถด่วนพิเศษที่ 13 เนี่ยก็อาจจะมีแต่ตู้แอร์นะครับผม แต่ช่วงโควิดเนี่ยก็มีตู้เสริมมาเป็นบชส.นะ ก็เป็นอะไรที่นานๆนะพวกเราจะได้เห็นนะผมขบวน 13 มีบชส.มีประมาณ 2 คันนะครับผมเท่าที่ผมเห็นนะตอนนี้ก็หยุดรับส่งผู้โดยสารแล้วก็ กำลังเอาสินค้าขึ้นขบวนรถนะครับผม แล้วก็มาดูกันมุมสูงๆนะ เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศจากชานชาลาพื้นราบนะครับผม นี่นะ บรรยากาศเงียบๆนะช่วงนี้4514นะก็เพิ่งจะทำสีมาใหม่นะ ยังเป็นรถจักรสีเดิมนะผมเป็นฮิตาชิสีเดิมๆนะแต่ว่าทำให้มันมีความสวยงามนะครับผม แล้วก็ตอนนี้เหลืออยู่ไม่กี่คันแล้วนะ แล้วก็มาถ่ายเก็บไว้ด้วย ดูหลังคารถนะ <laughs> ตอนนี้คาดว่าผู้โดยสารนะครับน่าจะขึ้นขบวนรถหมดแล้วนะ น่าจะกำลังเอาสินค้าขึ้นเนาะ หรือว่าไม่ก็รอสัญญาณเครื่องกั้นลงนะ ครับตอนนี้สถานีสามเสนนะก็ให้สัญญาณปล่อยขบวนรถ ด่วนพิเศษที่ 13 ออกแล้วนะ แล้วเครื่องกั้นทางด้านทิศเหนือของสถานีก็ลงแล้วนะครับผม โอ้โหเสียงหวีดน่ารักมากนะ ไปแล้วครับขบวน 13 นะ กรุงเทพเชียงใหม่ ฟังเสียงที่เร่งเครื่องนะครับผม ข้างหน้าก็เป็นตู้เอาไว้ขนส่งสินค้านะ นี่นะ แล้วก็มีบชส.พ่วงมานะครับผมนี่นะ ตามมาด้วยตู้แอร์ครับ ไปแล้วครับตู้สุดท้ายนะ ออกจากสถานีสามเสนเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็สถานีต่อไปนะครับที่รถจะหยุดรับส่งผู้โดยสารคือสถานีชุมทางบางซื่อนะครับ บางซื่อนะครับบางซื่อบางเขนหลักสี่ดอนเมืองนะครับรังสิตเป็นสถานีต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะครับ ก็มาถ่ายบันทึกไว้ให้ดูนะ นานๆเห็นขบวน13นะมีบชส.ด้วยนะครับผม ปกติก็จะมีแต่ตู้แอร์นะ สำหรับวันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปนะครับ สวัสดีครับ